เอาละครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราอยู่กับฉลามทรายนั่นเองนะ Sand Shark นั่นเองนะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีรอยกัดเต็มตัวไปหมดนะแสดงว่าผ่านสมรภูมิมาพอสมควร แล้วก็มีขอบตาที่ค่อนข้างดำนะแสดงว่าไม่ค่อยได้หลับได้นอน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกัน ย้ายมาแล้วรอบนี้เราตัวโตกว่า อี พี ที่แล้วอุ้ยมีนกสองตัวงั้นก็เรียบร้อยกินให้หมด ไอ้นกหยุดเดี๋ยวนี้ชื่อเฮ้ยรอบนี้เราไม่ได้กินแต่คนนะเรากินนกด้วยแล้วทำไมมันตัวหน้ามันงอไงไม่รู้ทุกคน เฮ้ยไม่เท่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันตัวโตขึ้นแล้วก็มีความเร็วที่ บูทได้นานขึ้นนั่นเอง ก็คือเราสามารถกดความเร็วได้เฮ้ยเกือบโดนไม่ถึงมันหนักพุงใช่ไหม สวัสดีมนุษย์สวัสดีที่มนุษย์อะไรลิ้นพันก็คือมันสามารถกดบูทได้นานขึ้นนั่นเองตัวนี้ขอกินหน่อยขอกินหน่อยเฮ้ยตำรวจตายไปซะ อืม เฮ้ยไอ้เจ้าพวกนก เฮ้ยเป็น ฉลามทรายยังไงเห็นไหมเนี่ยป้ายฉลามอ่ะมันมีฉลามเห็นไหมก็ยังพากันลงมาเล่นน้ำอยู่งั้นก็สมควรโดนฉลามกัดให้หมด เฮ้ยตรงนี้ กินปลาเล็กเพื่อรีเลือดก่อนนะทุกคน เฮ้ยตรงนี้อะไรโอ้ยตัวเบลอเลย ก็ไม่ค่อยใหญ่แต่ก็เบลอเอ้ยนี่เราเจอมนุษย์ เรากินปลาปักเป้าได้ไหมเฮ้ยปลาปักเป้า เย้ยกินได้แต่ต้องกินตอนมันไม่พอง เฮ้ยตรงนี้เราจัดการก่อนอันนี้ปลาอะไรไม่รู้แต่ว่าเราต้องเพิ่มเลือดก่อน เอาละมาดูกันว่าเราสามารถบูทได้นานขนาดไหนโอ้ยได้นานมากแล้วก็ตรงนี้เป็นฉลามอะไรไม่รู้แต่เรากินมันก่อน คือปลาเล็กก็อร่อย อย่าขึ้นไปว่ายกลับขึ้นมาดูดิว่ามีมนุษย์ที่เรากินไหม เฮ้ยทำไมตัวมันแปลกๆหน้ามันแปลกๆไงไม่รู้นะทุกคน ตรงนี้มีปลาเล็กให้เรากินเราต้องกินเพิ่มเลือดก่อนถ้าเราหยุดกินเมื่อไหร่เนี่ยเอ้ยมนุษย์อือ อี พี ที่แล้วก็มีนะมนุษย์ตัวนี้เนี่ย เอาละตรงนี้เราเชยกินนกไปก่อนใครบอกว่าฉลามไม่สามารถกินสัตว์ มีปีกได้เฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้โอ้โห ให้ตายช่วงโกลัสมาแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้โอ้ยเจ็บปวด คือทำอะไรไม่ได้เลยเสียใจ งั้นเราก็จัดการก่อนเอ้ยโอ้ยเรากินขยะเข้าไปอีบ้าเอ้ยแต่ว่าปูตัวแดงเนี่ยเรากินได้แล้วนะทุกคน มันจะมีปูอีกตัวหนึ่งที่มันหนีบเราได้ใช่ไหมย่ากินมันไอ้เจ้าหมู ปลาปักเป้า คือยุบอืมตรงนี้ต้องระวังระเบิด ตรงนี้เป็นหมึกเหรอเฮ้ยมนุษย์เยอะเอ้ยโดน เพราะกินมนุษย์แท้เลยโดนแมงกะพรุน โถ่เอ้ยพิษแมงกะพรุน ดีนะที่เรามีเลือดค่อนข้างเยอะมนุษย์เฮ้ยเป็นไงล่ะทีเดียวตายหมด เราถ้าเรากินได้รัวๆเนี่ยนะทุกคนมันจะติดคูณนะครับแต่ว่าเฮ้ย อันนี้ฉลามอะไรเฮ้ยกินได้อยู่สู้ได้เหมือนกันด้วยเอ้าสู้ไม่ได้เหรอเฮ้ยตาย โอ้โหนึกว่าจะสู้ได้ มันตัวโตกับเรานี่เองตะกี้เป็นคนละตัวกันเอาล่ะมาลุยกันใหม่อีกรอบอุ้ยนี่มนุษย์ทองเฮ้ยเฮ้ยมีนกทองด้วยมนุษย์ทองก็มี อุ้ยเชื่อโดดไม่ถึงเออ อุ้ยอร่อยมากอันนี้นกทองแต่เราโดดไม่ถึง นกทองเฮ้ยต้องดำน้ำหรือเปล่าเพื่อไม่ให้เขาเห็นต้องรอตะครุบเหยื่ออุ้ยเหยื่ออยู่ไหนเหยื่อเราล่ะเฮ้ยชืบเฮ้ยอุ้ยได้นกอีกสองตัว กลับมากินปลาก่อนกินสัตว์ปีกมากๆเดี๋ยวเป็นเกาเอ้ยเดี๋ยวปวดขาเออกินปู เฮ้ยขอปูหน่อยเอ้ยตรงนี้เราเจอนักดำน้ำตัวทองไงเล่า นี่ไงล่ะกินให้หมด คืออร่อยมาก เอาละถึงเวลาที่เราจะดำดิ่งสู่โลกใต้ทะเลกันเออเชื่อ เออ ตะกี้เราโดนปลาปักเป้า ไปสองที อันนี้คืออะไรอันนี้มีกระแสน้ำเลยเอ้ยตรงนี้เราพังกระดูกเข้าไปเลย ว่ามีกระแสน้ำมันจะพาเราไปไหนโอ้ยเราชนไหมเนี่ย หวัดดีหวัดดีฝูงปลาทั้งหลายคือเจ้าแห่งทะเลมาแล้วเอาละ กินให้หมด อะไรแล้วฉลามตัวเล็ก หวัดดีปลาการ์ตูนเฮ้อเออโดนอะไรเข้าไปเนี่ย กินเฮ้ยอันนี้มนุษย์ยังไงล่ะเพิ่มได้ตั้งสองร้อย กินมัน ไปไหนแล้วนี่คือฝูงปลา คืออร่อยเลยอร่อยเลยอย่างนี้แต่ว่าบูทหมดต้องรอหน่อย ย่าย่าเฮ้ยระเบิด ไอ้สิระเบิดเยอะไม่ได้กินแล้วหรอก โอ้ยอันนี้ฝูงปลาทู เออเราต้องกินมีมนุษย์ด้วยเอาเลยช่วงโครัสมาแล้วทุกคนเราต้องกินกินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อจะเอาตังค์ไว้เยอะๆคือเชื่อเอ้ยมนุษย์เยอะเรียบร้อยแม้ แม้มนุษย์จะมีอาวุธแต่ว่าก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเรากัดเขาจากด้านหลังนั่นเองเราจู่โจมด้วยความเร็วสูงมาก เอาละใกล้ถึงเวลาเมกาแล้ว เฮ้อเฮ้อว่ายต่อไป เฮ้อเฮ้อชิบชิบพึบอันนี้อะไรมีแต่เศษขยะทั้งนั้นเลยบ้าบอมาก เฮ้ยอุ้ยเราโดนยิงนี่ไงแกยิงเราเหรอไอ้เจ้ามนุษย์ โอ้ได้เพชรแล้ว เอาละเราต้องจัดการก่อน อะไรอะไรมีนกมีนกเอ้ย เราต้องโดดขึ้นเรือเฮ้ยเจ้าคือโอเคเราชนเรือพังไปเลยทุกคนโคตรโหด ว้าแล้วโอ้ยอะไรไงสปีดบูทโอ้ยเอาล่ะเขาตกสปีดบูทหรือเปล่านี่เลยไอ้สปีดบูทเนี่ยมันเคยทำร้ายเรา เฮ้ยพังมัน เฮ้ยยังไงล่วงลงมาแล้วทีนี้เราก็กินมันซะเลยโอ้โห นกเอออร่อยมาก ถ้าจะเอาไปผัดนี่จะอร่อยกว่านี้ ตรงนี้มีเขตไม้ฉลามรอด้วยรอเราด้วย เออเราจะเป็นฉลามขึ้นบก จิ้งจกยัดไส้กินก่อน เกือบเลือดเลือดเลือดกันหมด กินมันกินมัน เฮ้ยตรงนี้มีสระว่ายน้ำเอางั้นก็สวยดีครับมีสระว่ายน้ำตรงนี้ช่วงเวลามาแล้วตัวทอง แต่ไม่มีอะไรให้กินเลย เฮ้ยมีอะไรให้เรากินบ้างหวัดดีมนุษย์รอแล้วหน่อยยาเมกามาแล้วช่วงเวลาเมกามาเราจะกินมันให้หมดโอ้โหตรงนี้มนุษย์เยอะมากตรงนี้มนุษย์เยอะมาก มาแล้วพี่หลามมาแล้วโอ้ยบุ้มบุ้มโอ้ยโหดมาก มีระเบิดกินระเบิดกินมันทุกอย่างกินมันให้หมดเฮ้ยใครบอกว่าฉลามไม่สามารถกระโดดได้กันเล่า เอาละเอ้ยตรงนี้ยังไงกินมันได้ไหมเออ โอ้ ไม่ โอ้โหไอ้ฉลามกอบลินตัวนี้เนี่ยเรายังสู้เขาไม่ได้นะ มันตัวโตกว่าเราอะ ยังไงก็ต้องไปเจอกันอีกสักรอบเฮ้ยดูกล้ามเราสิตบมือโชว์ด้วยเป็นไงล่ะ เอาละทุกคนเรามาแก้มือกันอีกสักรอบสิ เฮ้ยตะกี้เราเป็นฉลามดุร้ายแต่ดุร้ายไม่พอหรือว่ายังไงเอาถึงได้เพชรมาอันนึงแหละทุกคน ยอกินมนุษย์ไปก่อน ชอบเหลือเกินกินมนุษย์เนี่ยเพราะว่ามนุษย์เนื้อมันหวานนะนะ เฮ้ยนี่จะพกมา อะไรละมนุษย์โอ้โหถือมีดมาฟันเลยโหดเกิน โหดไปไหนเล่าเอ้ยเอ้ยกินเข้าไปปลากระตูนปลาเล็กปลาน้อยกินให้มันให้หมด ขยะ ติดพิษโอ้ยโอ้ยเราโดนเราโดนเราโดนโดนพิษจากขยะ เนี่ยมนุษย์ชอบเอาขยะมาทิ้งในทะเล เฮ้ยตรงนี้ยังไงเอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยฉลามเล็กๆเนี่ยเราสามารถกินได้อยู่แล้ว อืมปลาเล็กเราก็กินได้เอาล่ะกูรัดมาถึงแล้วทำไมช่วงมีบนพิเศษมันไม่มีอะไรให้กินเลยอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ยไอ้เจ้าปลา อืมหันกลับไปกลับมันให้หมดปลาเล็กเราก็กิน เก็บเล็กเก็บน้อยไป เราเห็นนะเพื่อนตายซะ เชื่อเรากินมันให้หมดฮะสองตัวหรือตัวหนึ่งสองตัวช่างมัน ตรงนี้เขาบอกว่ามีสารเคมีไอ้ปูตัวนี้ใช่ไหมที่เรากินมันไม่ได้ฮะ เยอะเอ้ยปล่อยแล้วโอ้ย ไอ้ฉลามตัวตะกี้เราไม่น่าสู้ได้หรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไอ้ตรงนี้ ฝูงปลา หวัดดี แต่ว่าเราทำอะไรกับปลาวาฬไม่ได้ จึงต้องหาอะไรมาเพิ่มแต้มก่อน แล้วไม่มีอะไรเลยช่วงเวลาพิเศษของเรามันช่างเสียเปล่า กินปลาหมึกไป ลงไปข้างล่างไหม ข้างล่างมีอะไรอะไรให้เราบ้างมีฝูงปลาเล็กๆกินมัน แล้วมันก็ว่ายไวด้วยนะประเด็น เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะปลาเล็กอะไรจะว่ายหนีฉลามได้เนี่ยเอ้ยปูนี่มันสามารถสู้กับเราได้งั้นเราก็จะกินมัน ต้องระวังแมงกะพรุนพวกนี้ให้ดีมันต้องอันตรายมากเพราะว่าสีมันบ่งบอกถึงความอันตรายนั่นเอง ตรงนี้ไม่สามารถว่ายลึกลงไปได้มากกว่านี้ตรงนี้คืออะไรกันเล่า เป็นเหมือนขวดสารเคมี ปลาอะไรไม่รู้แต่เรากินไปก่อนเพื่อเพิ่มเลือด อย่างจะเอาใช่ไหมล่ะเพื่อนเฮ้ยรอบที่แล้วเนี่ย เหมือนฉลามเรามันจะตัวเล็กไปนะบูชักไม่สามารถกินพวกนี้ได้แต่ตอนนี้เรามาเป็น ฉลามทรายนั่นเอง เนื้อปูช่างหวานเหลือเกิน เอ้ยชักเลยเดี๋ยวมันไม่สามารถไปได้มันช่างเจ็บใจเหลือเกิน นี่ต้องระวังอันนี้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเราสู้ได้อันนี้มันเป็นปลาเป็นปลาน้ำลึกนั่นไงทุกคนไอตัวที่มันมีตะเกียงอยู่บนหัวเยอะเยอะอย่าไปยุ่งกับเขานั่นน่ะ อันตรายตะกี้ตัวเบลอเลยฉลาม เราต้อง กินตัวที่เรากินได้ก่อน เอ้ยจะสู้แล้วเหรอตะกี้เราเห็นนะว่าแกยกกล้ามขึ้นมา ไอ้ปูเหลวเฮ้ยตัวนี้ว่ายเป็นวงกลมงั้นก็มาเป็นเหยื่อให้เราเถอะ เฮ้ยกินให้หมดชึบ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 ฮะดูว่ารอบนี้จะได้ มากี่แต้ม เอ้ยช่วงนี้เราต้องกินมันให้หมด มาดิครับนี่ไงไอ้พวกนี้ก่อนหน้านี้เรากินไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามีบัฟเรากินได้แล้วไงเล่าเออเออ อร่อย เฮ้ย ปลาสิงโตทะเลเราก็ยังกินไม่ได้อยู่ดีมันมีพิษไง ตรงนี้พวกปูมันเนี่ย แม้กระดองจะแข็งแต่ก็ไม่สามารถสู้ฟันเราได้อยู่แล้ว ตรงนี้ปลาหมึกต้องระวังให้ดีเพราะว่าเขาสามารถปล่อย ปล่อยหมึกได้แล้วเราก็สู้เขาไม่ได้ด้วยโอ้ยเราจะตายเรากำลังจะตายเราต้องหาปลาเล็กก่อน ทุกคน ปลาเล็ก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 เออเออ เออเออเฮ้ยตะกี้เกิดการต่อสู้ขึ้นมันขัดขืนเรา เอาละฮะ จัดการกินปลาเล็กๆก่อน เพื่อเพิ่มเลือดกินปูกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าเราหยุดกินเมื่อไหร่เราจะตาย ฝูงปลามีคนด้วยคนมนุษย์โอ้ยโอ้โอ้เราขอโทษฉลามโอ้ยตัวเบลอเลย เอ้ยกินก่อน เออเกือบตายแล้ว ฝูงปลาอ๋อเขายังชั่ว เอาละฮะ กินไปก่อน กินไปเพื่อเพิ่มตังค์คูณสี่สิบ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมขอกินหน่อยขอกินหน่อย แปดหมื่นแล้ว ถึงนี้ต้องระวังฉลามกอบลินเนี่ยเรายังสู้เขาไม่ได้อุ้ยเราโดนกัด โอ้ย โอ้โอ้ไม่ เออเราโดนพิษตายเลยทุกคนโอ้โห โอเค อี พี นี้ในส่วนของฉลามทรายก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างจะ มันมากนะเพราะว่าตัวเขาตัวใหญ่กว่าฉลามที่ผ่านมานั่นเอง อันนี้มี New Unlock ใช่ไหม มีฉลามใหม่มาเหรอไหนขอดูก่อนสิ ฉลามตัวอะไรมา โอ้ฉลามสีเทา ปลดล็อก Goblin Shark ด้วยโอ้ ตรงนี้ก็ปลดล็อกเหรอสามารถซื้อได้ใช่ไหม เป็น ฉลามที่มีขนาดตัวโตขึ้นนั่นเอง โอ้เขาก็จะบอกด้วย ว่ามันทำอะไรได้นั่นเองโอ้ สุดยอดไปเลย แต่ราคาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ สองหมื่นเจ็ดพัน น่าจะต้องเล่นกันอีกสักพักเลย เอาละ อี พี นี้ในส่วนของตัวฉลามทรายก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของผู้ติดตามที่ติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ด้วยนะก็ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับกับ Hungry Shark ครับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายแล้วครับทุกคน